ท่านกำลังรับชมรายการ The North องศาเหนือจ้า เย้
The North องศาเหนือ ปฏิบัติการสื่อสารของคนเหนือ เพื่อเชื่อมต่อกับโลกไร้พรมแดน ไผ่ พืชที่เราคุ้นเคย
เป็นไม้ใช้สอย ไม้กินได้ เป็นพืชเศรษฐกิจครอบคลุมทุกอย่างเลย
เด็กจบใหม่ทำงานไปเลี้ยงไผ่ไปสักสามปี ก็สามารถสร้างบ้านได้หลังนึง
หรือความคุ้นเคยทำให้เราละเลย คุณค่าทางเศรษฐกิจ
เอ๊ะจะปลูกทำไมไผ่เยอะๆบนป่าบนดอยเยอะแยะ ทำไมต้องปลูก ทุกวันนี้มีแต่พ่อค้ามาหาซื้อไม้ แต่ผมบอกว่าผมไม่มีไม้แล้ว
ปรับทิศและคิดต่อกับไผ่ในฐานะพืชทางเลือก ไผ่ พืชครอบจักรวาล The North องศาเหนือ วันนี้ครับ ท่านผู้ชมหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าชาโคลกันบ้างแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆในท้องตลาดตอนนี้นิยมใช้ชาโคลเป็นส่วนผสมกันมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นขนม เครื่องสำอาง สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน รวมถึงยาก็มีนะครับ นอกจากนั้นท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าชาโคลยังถูกใช้ในวงการอุตสาหกรรมต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวครับ ไอ้เจ้าชาโคลที่เราเคยเห็นเป็นสีดำๆนั้นไม่ใช่ชานะครับ แต่มันคือถ่าน ไม่ใช่ถ่านธรรมดาทั่วไป แต่เป็นถ่านที่ผ่านการเผาในอุณหภูมิสูงหรือที่เราเรียกกันเต็มๆว่า Activate Charcoal
เราเผาอุณหภูมิอุณหภูมิหนึ่งแล้วว่าเราจะไปใช้อะไร ถ่านมันเปลี่ยนสภาพเชิงโครงสร้างไป แต่ถ่านที่ดีที่สุดคือถ่านไผ่ ถ่านไผ่เนี่ยเวลาพรไผ่มันจะมีรูพรุนมากกว่ากว่าไม้พืชอื่น นะครับ ไม่ว่าอุตสาหกรรมพลังงานนะครับ ไม่ว่าอุตสาหกรรมยาเวชภัณฑ์ไม่ว่า เครื่องสำอาง อุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมยานยนต์ ไม่ว่าอุตสาหกรรมกรองน้ำ อุตสาหกรรมเคมีทั้งหลายพึ่งไผ่หมด
สำหรับภาคเหนือแล้ว ถ้าอยากรู้เรื่องไผ่มากขึ้น ต้องที่มูลนิธิพัฒนาชุมชนผาปัง ตำบลผาปัง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปางเลยครับ
เราเองเนี่ยมองฐานชีวภาพที่เรามีอยู่ในพื้นที่คืออะไร ให้มันสอดคล้องกับการดำรงชีวิตและก็ความสมดุลทางธรรมชาติ คำตอบของคนเหนืออันหนึ่ง คือไผ่เนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่กับ ในพื้นที่อยู่แล้ว ไผ่เป็นพืชตระกูลหญ้าที่ใหญ่ที่สุดในของพืชตระกูลหญ้าว่างั้นเถอะนะ คือเป็นพืชพลังงานหมด นะเพราะมันมีน้ำตาลอยู่ มันเป็นเครื่องสูบน้ำประจำป่าตอนกลางวันไม่สูบน้ำขึ้นไปอยู่ในลำกลางคืนมันก็ปล่อยน้ำขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย และไผ่เนี่ยมันให้ออกซิเจนตั้งมากกว่าพืชอื่นๆ มากกว่าต้นไม้อื่นๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การตัดไผ่มันยิ่งตัดยิ่งแตก ต้องตัดยังไง ตัดต้องถูกวิธีด้วยนะ ตาไผ่อยู่ตรงนี้ ข้อไผ่อยู่ตรงนี้ ต้องต้องตัดใต้ใต้ตาใต้ข้อ แต่ถ้าเราตัดตรงกิ่งนี้ตัดตรงนี้ ไอ้กิ่งนี้ก็ออก จริงไหมออกตาตรงเนี้ย อ่าฉะนั้นเราตัดใต้เลย พอตัดใต้มันไม่มีที่ออกปุ๊บก็ออกเป็นหน่อมา
สำหรับที่นี่แล้วไผ่ต้นหนึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยครับ
ไผ่ลำหนึ่งเนี่ยพอตัดออกมาปุ๊บมันจะต้องมีขี้เลื่อย เอาเศษขี้เลื่อยเนี่ยไปทำก้อนอิฐทำเป็นเม็ดเชื้อเพลิงก้อน ตัดแล้วต้องมีข้อที่ผาปังเอาไปแปรรูปมาเป็นเชื้อเพลิงพลังงาน วิตามินทั้งหลายไปอยู่ที่บงใบ ผมก็เอามาทำเป็นชาไผ่ ทำเป็นน้ำ น้ำดื่มน้ำกินน้ำเพื่อสุขภาพ ป้องก็เอาไปทำเป็นตะเกียบ พอขัดกลมปุ๊บก็กลายเป็นเยื่อ เยื่อไผ่เนี่ยผมก็มาทำไบโอแพ็คต่อ ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นตะเกียบ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นซัง ผมก็เอามาทำเป็นชาโค เศษเสี้ยวเวลาตัดกิ่งไผ่มันจะมีกิ่งกิ่งเล็กๆมาอัดเป็นมันถ่านหมด
เรียกว่าใช้ประโยชน์ได้จนไม่เหลือแม้แต่เศษกันเลยทีเดียวครับ
ได้หมดครับได้หมดเลยได้หมดเลย ชาโคก็มีหลายเกรด เกรดพลังงาน เอามาเป็นเชื้อเพลิงแทนน้ำมัน แทนแก๊ส ผลิตแก๊ส ที่ผาปังทำเป็นซินแก๊ส
และด้วยความที่ว่าประโยชน์ของไผ่มันครอบจักรวาลขนาดนี้ที่นี่เลยมีคนสนใจเข้ามาศึกษาดูงานกันอย่างไม่ขาดสายเลยครับ
ถ่านกิโลห้าบาทก็สิบห้าบาทวิ่งไปถึงร้อยกิโลเมตร ทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงเอาใส่เข้าไปในรูนี่
เราต้องการมาดูกิจกรรมกิจการเกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน หรือการการใช้พลังงานทดแทน พลังงานปัจจุบันซึ่งเราท่านทั้งหลายก็รู้ว่ามันมันเริ่มจะน้อยลงไปแล้ว เช่นพลังงานน้ำมัน เช่นพลังงานก๊าซธรรมชาติการไปประยุกต์ใช้ คือหมายความว่าเราไม่มีไม้ลวกไม่มีไผ่ที่จะมาทำเป็นถ่านได้ เราก็อาจจะเอาเศษไม้ที่มีในสังคมบริบทเหล่านั้นน่ะมามามาล้อมาเลียนแบบเผาถ่านลักษณะนี้
ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าไผ่ยังสามารถนำมาทำเสื้อผ้าได้อีกด้วยนะครับเราจะได้ชุดสวยๆที่นุ่มเบาสบายใส่แล้วไม่ร้อนเหมาะสำหรับบ้านเรามากเลยทีเดียวครับ
ตอบโจทย์ได้ทุกข้อ หรือว่าบางเราเราเราจะไผ่ทั้งลำไปทำเชิงโครงสร้างก็ได้ ไปทำที่อยู่อาศัยก็ได้
ยังมีอีกหลายจุดครับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องไผ่อย่างจริงจัง เราลองมารู้จักไผ่เพิ่มเติมกันที่สวนเพชรล้านนาอำเภอแจ้ห่มกันครับ
สิ่งที่ผมสนใจมากๆ แล้วก็หลงไหลมากๆเลยก็คือไผ่ ไผ่นี่เป็นพืชมหัศจรรย์ ถ้าเราไปนั่งใต้ต้นไผ่แล้วอยู่กับคนไผ่สักต้นหนึ่งเนี่ย ไปยืนอยู่ใต้ต้นไผ่เนี่ยจะมีความรู้สึก เราสัมผัสได้จากสิ่งที่เขาปล่อยออกมาให้เราอะต้องมาอยู่กับเขามาศึกษาเขามาเรียนรู้เขามาอยู่กับเขามากๆเนี่ยเราจะสัมผัสความรู้สึกตรงนั้นเป็นความรู้สึกที่ดีมาก เด็กจบใหม่ทำงานไปเลี้ยงไผ่ไปสักสามปี ก็สามารถสร้างบ้านได้หลังหนึ่ง เข้าไปหาดูในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์มีรูปแบบบ้านไม้ไผ่สวยๆซึ่งถ้าเกิดว่าคนไม่เคยเข้าไปดูนะเข้าไปดูแล้วจะทึ่ง
คุณณัฐนันท์เป็นผู้ที่ชื่นชอบบ้านไผ่มากครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าไผ่เป็นวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น ไม่ต้องใช้งบประมาณมาก มีความสวยงาม ดูไม่น่าเบื่อ เหมือนบ้านที่สร้างด้วยปูนทั่วๆไป แถมยังเย็นสบาย เพราะไผ่เป็นวัสดุที่ไม่ดูดซับความร้อนด้วยครับ
นะพยายามใช้ไผ่ให้มากที่สุดเนาะไผ่นี่มันเป็นพืชตระกูลหญ้าซึ่งโตเร็วมาก เนาะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกหน่อ เนาะไม่มีไม่เหมือนไม้ในป่าตัดแล้วก็ ต้องไปปลูกขึ้นมาใหม่แล้วกว่าจะได้มาใหม่อีกรอบหนึ่งใช้เวลานานมาก
สำหรับการสร้างบ้านไผ่นั้น คุณณัฐนันท์เล่าให้ฟังว่าสร้างไม่ยากเลยครับ แถมยังไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะแยะ เพียงแค่ใช้เลื่อย และเครื่องมือช่างทั่วๆไปก็สร้างได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องป้องกันมอดให้ดี ที่นี่จะใช้วิธีแช่น้ำยาครับ
เวลาเราจะเอาไผ่แช่น้ำยานะครับ เราต้องเจาะรูซะก่อนมีมีสองแบบหนึ่งเจาะด้านข้าง กับเจาะทะลุป้อง
เราลองมาดูบ่อแช่น้ำยาป้องกันมอดของคุณณัฐนันท์กันดีกว่าครับ
ก็แช่ประมาณสักสิบวันเราก็สามารถเอาขึ้นได้ละ นะ รอบนี้ก็จะเป็นการแช่ ฟาก เพราะว่า โครงสร้างหลักเราพอละที่เราเอาไว้แช่ไผ่จริงๆแล้วก็คือ เป็นพวก ธาตุอาหารตัวหนึ่ง ซึ่งซึ่งทั้งสัตว์และพืชต้องใช้ก็คือโบรอน เนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสารประกอบระหว่างบอริกบอแลกเนาะก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
สำหรับไผ่ที่นำไปสร้างบ้านนั้นใช้เพียงไม่กี่ชนิดครับ ที่นิยมปลูกกันก็จะเป็นไผ่ตรง ไผ่รวก และไผ่ซางหม่น โดยเฉพาะไผ่ซางหม่นนั้นเป็นที่นิยมเป็นพิเศษ เพราะมีลำต้นตรงและแข็งแรงสวยงามครับ
อย่าง ที่เราเห็นเนี่ยคือแปลงปลูกสางหม่นของเราละเนาะจะสังเกตดู ถ้าหากว่าลำมันยังอ่อนอยู่ยังไม่แก่ดีนะมันจะมีขุยขาวๆสีม่นๆเนี่ยเขาก็เรียกว่าสางหม่น ลำขนาดพอเหมาะไม่ใหญ่เกินไปทำงานง่าย สีสันดีความแกร่งเนื้อไม้ทุกอย่างผมว่าอืม โอเคนะตัวเนี้ยผมชอบที่สุดละ เนาะอายุที่เหมาะสมของไผ่ที่เอาไปใช้งานก็คืออายุประมาณสักสามปี ถึงสี่ปีเหมาะสมที่สุดละ
ไผ่มีประโยชน์ครอบจักรวาลจริงๆครับท่านผู้ชม หากมองไผ่ในแง่มุมทางเศรษฐกิจ จะมีความน่าสนใจอย่างไร มาลองติดตามดูครับ
พูดถึงว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ย มันเป็นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งหลายสิบล้านบาทในจังหวัดลำปางเนี่ย ดีๆอาจจะใกล้ๆร้อยล้านก็ได้ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขแฝงซึ่งไม่มีหน่วยงานราชการไหนเก็บไปเลย
ทางกรมการค้าภายใน นะครับ มาแนะนำในเรื่องการขาย คือวันนี้เราต้องสร้างคนอีกรุ่นหนึ่งขึ้นมา ว่าถ้าเราจะขายไผ่คนเราเนี่ยคือจะเป็นเป็นฝ่ายตลาดให้เรา เรามีข้อมูลในเชิงวิชาการตรงนี้ สามหมื่นบาทเนี่ยคือเอามาทำเป็นต่อไร่ต่อปีเนี่ยคือขายหน่อ แต่ถ้าคุณเอาไปแปรรูป มูลค่าเพิ่มมันถึงห้าหมื่นบาทต่อไร่ต่อปี
ทุกวันนี้มีแต่พ่อค้ามาหาซื้อไม้แต่ผมบอกว่าผมไม่มีไม้แล้ว
พี่บัณฑิตเป็นประธานชมรมคนปลูกไผ่อุตรดิตถ์เป็นคนขายไผ่เจ้าใหญ่ในภาคเหนือ ทั้งขายลำ รับจ้างปลูกไผ่ รวมถึงขายพันธุ์ไผ่ด้วยครับ
ปลูกไผ่ขายลำเนี่ย จุดเด่นของมันคือคุณต้องปลูกให้ ให้พอดีรสแต่ว่า เกษตรกรทั่วไปที่จะปลูกตามหัวไร่ปลายนาแค่สิบยี่สิบกอเลยไม่เป็นเชิงพาณิชย์ เพราะฉะนั้น จะบอกว่า ไม่มีคนมารับซื้อ มันจะซื้อได้ยังไงครับไปแล้วไม่พอดีรถค่าขนส่งเท่าไหร่ครับ
สำหรับไผ่ขายลำที่เป็นที่ต้องการของลูกค้าในขณะนี้ก็คือไผ่ซางหม่นนี่เองครับ
หรือทางภาคกลางก็เรียกว่าไผ่นวลราชินี จุดเด่นก็คือเป็นไผ่ ใช้ลำเบอร์หนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ สาเหตุก็คือมันโตไวแล้วก็เจริญเติบโตได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทย ก็เลยตอนนี้ไผ่ตัวนี้จะเป็นที่นิยมอันดับต้นๆเลยครับ
วิธีขยายพันธุ์ไผ่ที่นี่ใช้วิธีตอนกิ่ง ซึ่งทำได้ไม่ยาก พี่บัณฑิตจะสาธิตให้เราดูครับ
ลูกค้ามาหาผมนี่ อยากได้วิธีการขั้นตอนการทำนี่ บอกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนปลายทิ้งก็อยู่ประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตร ตัดทิ้ง อ่าอันนี้ก็ตัดทิ้งก่อนนะครับให้มันก็แตกขึ้นมาใหม่ ก็ดูแกะเปลือกก่อน แกะเปลือกเนี่ย เราก็ตัดกิ่งตรงกลางทิ้ง นี่ก็ตัดทิ้งเลยครับ อืมโทษนะ ขุยมะพร้าว สูงขนาดสามสามนิ้วเลยครับ มัดมัดข้างล่างแน่นๆกว่าข้างบนนะครับเผื่อฝนตกน้ำน้ำน้ำฝนธรรมชาติหรือว่าน้ำที่เราให้มันจะจะไหลมาจากข้างบนมัดเลยครับ มีรากพร้อมจะ เดินได้ละผมไปปลูกพร้อมปลูกได้ตลอดเวลาครับปลูกได้ทุกฤดูกาลทุกเวลา ทุก ทุกพื้นที่ในเมืองไทย ควรปลูกฤดูแล้งแต่มันจะโตไวเพราะช่วงฤดูฝนนี่มันจะได้ ได้น้ำเต็มๆการปลูกฤดูฝนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นภาพอะไรแต่ว่าถ้าปลูกไผ่ฤดูแล้งแต่ว่า ช่วงปลูกไผ่ฤดูแล้งเราต้องยอมรับว่ามันแห้งแล้งจริงเราต้องเอาไผ่ให้รอดก่อนหนึ่งเดือน ถึงจะอยู่ได้
นอกจากนี้ไผ่ยังเป็นวัตถุดิบที่สำคัญสำหรับวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่แถบนี้ด้วยนะครับ
อย่างหนาอย่างเงี้ย มันก็จะไปยิงทางด้านของตะเกียบห้ามิล เป็นห้ามิล ถ้าเกิดบางมาก็จะยิงเป็นไม้สามมิล สามมิลคือว่ายิงเป็นไม้พวกเสียบลูกชิ้นอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เราไปส่งเป็นเชื้อเพลิงของโรงงานทำเมล็ดสาคู
ตกขายครับตอนนี้
ขันตันตอนนี้ราคาตันที่พันตันละพันสอง
ไปขายได้ยันตั้งแต่โคนยันปลายเลยครับ
อย่างเยื่อที่ยิงทิ้งไป
อืม
สามารถเอาไปเนี่ยโรงงานกระดาษเข้าไปย่อยทำกระดาษเป็นกระดาษ
อืม ตอนนี้โรงงานกระดาษเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะของไต้หวัน
ผลิตภัณฑ์ของที่นี่เป็นแบบใช้แล้วทิ้ง ทำให้มีความต้องการของสินค้าตลอดครับ แต่ปัญหาก็คือขาดแคลนวัตถุดิบที่สำคัญก็คือไผ่นั่นเองครับ
ความจริงตลาดอยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละ ตลาดในประเทศไทยเรามหาศาลเลย แต่ทุกวันนี้เนี่ยคนไทยเราไม่รู้ คนคนไทยและเกษตรกรไทยเราเนี่ย เอาอะไรที่บอกว่าปลูกแล้วได้เงินไวอ่ะ นะครับ แต่ไผ่อายุร้อยปีนะปลูกครั้งเดียวหกสิบปีถึงร้อยปีเนี่ยนะฮะมันเป็นพืชที่ยั่งยืน ลงทุนครั้งเดียว
คนไทยเราเอ๊ะจะปลูกทำไมไผ่เยอะๆบนป่าบนดอยเยอะแยะ ทำไมต้องปลูกแต่วันนี้มันมันไม่ใช่แล้วฮะ เราไปดูวงจรการตลาดของไม้นี่ ทุกวันนี้ไม้ฟรีไม่มีนะครับ ถ้าเราไปขอไม้ใครก็ต้องซื้อ แล้วไม้นี่ไผ่เนี่ยมันมันมันประเภท พืชใช้แล้วหมดไปแล้วก็โตไวด้วย ก็ก็น่าจะตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างที่ให้เกษตรกรหลายท่านไปลองไปคิดแล้วบางคนก็เริ่มต้นแล้วครับ
ด้วยคุณค่าของไผ่ที่มีประโยชน์ครอบจักรวาลและตลาดยังเปิดกว้างอีกมาก ไผ่จึงถือเป็นพืชเศรษฐกิจดาวเด่นอีกชนิดหนึ่งที่น่าจับตา แต่จะทำอย่างไรให้เกิดการส่งเสริมอย่างจริงจัง เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรไทย นี่คือสิ่งที่ The North องศาเหนือ ชวนปรับทิศและคิดต่อในวันนี้ครับ
ที่ผมคาดหวังนะ คาดหวัง เมืองไทยเรามีพืช ที่ปลูกกันแล้วเป็นปัญหากันตลอดมาไม่จบไม่สิ้น ผมคาดหวังว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าใครเกษตรกรบ้านเราสนจริงสนใจจริงๆแล้วทำให้ประเทศไทยเป็นเมืองไผ่นะส่งออกไผ่นะ ผมว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ซึ่งน่าสนใจมาก
วันหนึ่งประมาณสัก ห้าตัวตัวละกิโล ก็เป็นหมื่นแล้ว ตกกิโลประมาณพัน หกร้อยถึงพันเจ็ดร้อยขายส่งแต่เวลาเขาขายปลีกเนี่ยก็อาจจะตกประมาณ สองพันกว่าบาท
เดินเดินใต้น้ำบางทีจะอยู่ ในรูตาต้องต้องต้องเล็งดู ถ้าเจอ มีหนวดพอเจออย่างนี้ต้องจับให้เร็ว ต้องคุบให้เร็วถ้าคุบช้ำจะออก